เวลาเขาปากแจ๋วๆใส่เราเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าไอ้เหตุการณ์ครั้งเนี้ยพอถูกต่อว่าต่อขานเพราะว่ามันแม่นยำหรือไม่อย่างไรนะเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จะเลิกดูไปเลย
เพราะหนูคิดว่าหนูจะเลิก
อา
แต่วันที่หนูกลับมากรุงเทพปุ๊บพี่ที่เขาอยู่ตึกแถวนั้นนะคะ
อืม
เขาหนีมาทัน
อา
เขาโทรมาบอกปายพี่ขอบคุณนะพี่เตรียมตัวมาตั้งแต่ที่ปายเตือนพี่ครั้งนู้นแล้วคนทั้งชั้นพี่ปลอดภัยหมด
อ๋อนี่ อา อาคารสตงหน่อยปายท่านยมกระซิบไหมครับว่าหลังจากนี้คดีเนี้ยมันจะเงียบๆกันไปหรือว่าจะมีคนผิดแบบที่ทุกๆคนหรือไม่อย่างไรนะหลายคนรู้สึกอะพี่เรียกแบบนั้นสบายตัวกว่าหลายคนรู้สึกว่าจะนำคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่อย่างไรนะ
ไม่ได้ค่ะมีแต่แพะ สิ่งแรกที่ท่านพูดกับหนูเมื่อนานมาแล้ว
อืม
ท่านบอกว่า ใครอนุมัติล่ะ รุ่นไหนล่ะ แค่นี้หนูก็ไม่กล้าพูดต่อแล้วไม่กล้าถามต่อแล้วก็กลัว ภูเขาไฟที่เขาหลับอยู่อะค่ะเขาจะตื่น
อืม
ซึ่งมันอยู่ตรงแถบอีสาน
ใช่
สอเสือบอใบไม้
อืม
นอหนู
อืม
ขอบนี้เลย
จะเกิดอะไรขึ้น
มันมีรอยเลื่อนที่มันแยกมันปริ มันเหมือนกับภูเขาปริหรือดินมันปริ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Thairath Talk นะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมวันนี้เป็นคนกันเองเป็นหมอดูหน้าใหม่ยินดีต้อนรับหมอปลายพรายกระซิบสู่รายการนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเรียกอาจารย์อีกแล้วนะ
<chuckles>
<laughs> พักหลังๆปลายพี่ต้องยอมรับจริงๆนะว่าข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับหมอดูโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเต็มไปหมดนะเต็มโซเชียลไปหมดนะ
เยอะมากค่ะ
โดยเฉพาะหมอปลายพรายกระซิบเมื่อกี้หลุดเรียกอาจารย์ขึ้นมานะ
อ่า
ที่แซวว่าเป็นหมอดูหน้าใหม่เพราะ ปลายสวยมากนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะดีใจจัง <laughs>
ไปทำอะไรมากะด้า
ก็หนูทำจมูกมาพักหนึ่งแล้วค่ะมันน่าจะเข้าที่แล้วก็น้ำหนักลงด้วย
นี่ไง เห็นไหมล่ะ
หมอปลายพรายกระซิบเปิดเคล็ดลับดูแลรูปร่างควบคุมน้ำหนักกับ Slim Up Center ด้วยเทคโนโลยี AI Digital Tailor Made ที่ช่วยดีไซน์โปรแกรมเฉพาะบุคคล ติดตามผลต่อเนื่อง สัดส่วนดูลดลงกระชับขึ้น เห็นความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรก เฉพาะแฟนรายการไทยรัฐ รับสิทธิพิเศษ ทำโปรแกรม AI Digital Tailor Made ปกติมูลค่า 12,500 บาท ในราคาเพียง 3,990 บาท และหากคุณติดต่อเข้ามาทันเป็น 100 ท่านแรก รับเพิ่มฟรีคริสตัล LED Steam มูลค่า 4,500 บาท ย้ำทั้งหมดนี้จ่าย 3,990 บาทเท่านั้น กดรับสิทธิ์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือโทร 026200000 สิทธิพิเศษจำนวนจำกัด ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 31 ธันวาคม 2568 ย้ำอีกครั้ง 100 ท่านแรกที่กดรับสิทธิ์ทัน จะได้ทำโปรแกรม AI Digital Tailor Made พร้อม Crystal LED Theme ในราคา 3,990 บาท
แซวเบื้องต้นมาแล้วขออนุญาตให้หมอปลายพรายกระซิบของพี่เลนนะครับเชิญท่านยมเข้ามาในรายการเพื่อคำทำนายนะ
ค่ะ อืมคือเชิญอาจจะไม่ได้เชิญได้ขนาดนั้นอันนี้เราคุยกันตรงๆแบบพี่น้องเลยนะคะพี่เล็กบางทีท่านมาแบบเป็นเสียงกระซิบหรือว่าเวลาที่ถามแล้วท่านจะมาบอกแต่ไม่ใช่แบบว่า
อ๋อ
อยู่ดีเราจะเชิญมาก็เข้ามาอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นเลยอะ
มาเป็นพาร์ทไทม์
พาร์ตไทม์
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ท่านจะต้องเตือนท่านจะกระซิบแทรกเข้ามา
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคลื่นที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารณประเด็นนั้นๆไม่ใช่เข้ามาในร่าง
ใช่ค่ะ
100%
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นขอให้ปลาย
อืม
เชิญท่านมาในชั่วโมงที่ท่านอยากจะมีคำตักเตือนในคำสัมภาษณ์ของรายการ Thairath Talk หน่อยนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ทุกๆปีนะครับกล่าวถึงรายการ
อืม
Thairath Talk ก่อนประมาณสิ้นปีเราจะคุยกับหมอดูที่เรารู้สึกว่ามีความแม่นยำตามศาสตร์แขนงต่างๆปลายก็ถูกรับเชิญในทุกๆครั้งแต่ปีที่ผ่านมา
อืม
คิวเธอยุ่ง
<chuckles>
แล้วเราก็ไม่ได้กันแล้วก็มาได้ตอนนี้เดี๋ยวจะเล่านะครับว่ารายละเอียดว่าปลายไปไล่ผีหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ 2-3 เดือนเนี่ยกว่าจะได้คิวนี่ก็ยากนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ อยากจะพาคุณผู้ชมนะครับตอนนี้คำทำนายเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวตอนนั้นรายการ
อืม
Thairath Talk ทำเอาไว้และไม่มีหมอปลายเพราะหมอปลายไม่ว่าง
ค่ะ
มี2หมอดูที่แม่นยำนะครับที่กล่าวถึงคำทำนายขออนุญาตพาทุกคนย้อนไปดูอาจารย์โสรจะนอนอยู่นอสตราดามุสเมืองไทยนะครับว่า
อืม อืม ค่ะ
ปักหมุดเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินวิปโยคที่กรุงเทพจะมีตึกถล่มอย่างชัดเจนแล้วก็อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีนะฮะหรืออาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะครับ
อืม ค่ะ
พาผู้ชมย้อนไปดูความแม่นยำของทั้งสองท่านนี้แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงคำทำนายความแม่นยำของหมอปลายพรายกระซิบนะครับที่ว่ากันว่าเป็นการทำนายที่แม่นยำและน่ากลัวครั้งหนึ่งตั้งแต่เราคุยกันมานะครับเชิญทุกคนไปรับชมกันเลยครับ
อืม อืม
ดินฟ้าอากาศด้วยเป็นใจ
ภัยพิบัตินะฮะ
ปีเนี้ย68 69 70
กรุงเทพเนี่ยเสี่ยงต่อรอยเลื่อนที่มันมีพลัง
ใช่ใช่
แล้วก็ได้รับผลกระทบแล้ว สำคัญกว่านั้นคือ ตึกของเราไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวอาจารย์
อืมใช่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 
อันนี้หลักวิศวกรรมนะฮะ
ใช่
โอ้โหมันจะเกิดขึ้น
มันก็จะเกิดขึ้น
ปี 2018 เป็นปีที่ดาวแปรปรวน
ใช่
มันแปรปรวนตั้งแต่ปลายปี 67 ไปจนถึงกลางปี 68 ทั้งภัยทางธรรมชาติ
ครับ
ทั้งเรื่องแผ่นดินไหว
อ๋อ
ทั้งเรื่องแลนด์สไลด์คือแผ่นดินสไลด์
ครับ
ใต้แผ่นดินสไลด์
ทีนี้พอเราไม่ได้คิวหมอปลายมาได้คิวตอนเนี้ย
ค่ะ
คำทำนายของหมอปลายเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวฮะมันเกิดเป็น Talk of the Town มาก
อืม
หมอปลายหมอปลายไปออกทุกช่องนะ ขาดแต่ช่องนนทรีที่มีหัวปลาหม้อไฟนะ ถ้ามันมีทีวีปลายก็ไปออกนะคำถามพี่ก็คือไอ้ต้นคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวฮะมันเกิดขึ้นจากอะไรฮะตอนนั้น
<chuckles> ไป ค่ะ คือจริงๆปายค่อนข้างจะพูดมาล่วงหน้าหลายที่แล้วแหละเพียงแต่ว่าปายไม่ได้ปักหมุดสถานที่เท่านั้นเองแต่ว่าที่มาปักหมุดก็คือมาคุยที่บ้าน
อืม อืม
ก็คือรายการของพี่ก๊อฟเบญจพลค่ะ
ไม่ตกใจตอนนั้นทายว่าอะไรนะคะ
คือ คุยเล่นเน้นจริงใช่ไหมคะ
แหม
เราก็อารมณ์แบบคุยเล่น
ชื่อรายการ อา
เราก็บอกเดี๋ยวพี่ไปตัดเอานะ
อาๆ
เราคุยกันแล้วอะไรที่เหมาะสมพี่ไปตัดออก
ค่ะ
ค่ะก็อารมณ์เหมือนเราคุยกันอย่างนี้พี่เล็กก็จะมานั่ง
อืม
proof อีกทีหนึ่งว่าอันไหนออกได้อันไหนออกไม่ได้
อาๆๆเพราะบางทีมันก็ hardcore เสียเหลือเกินถูกไหม่
ใช ค่ะหนูก็ตรงๆสไตล์ของหนูทีนี้ก็
อาๆใช่ๆๆๆ
พี่ก๊อฟก็คิดแล้วคิดอีก
อืม
แล้วก็ปล่อยคลิปนั้นออกมา
ค่ะ อืม
ซึ่งหนูจำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะก็
อา
ดันไประบุสถานที่กับเดือนเอาไว้ว่ามาจากพม่ามาที่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื ม อืมๆๆๆ ครับๆอืม
อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ
ครับ
ที่หนูพูดเรื่องว่า จากตรงนั้นมาตรงนี้
ค่ะ
หนูมองตรงว่าหนูไม่มีสติ ที่เวลาหนูทำนายพี่เลยก็จะรู้บางทีหนูจะแบบบางทีมันจะเบลอๆเหมือนไม่ใช่หนูแล้วพอพูดออกไปปุ๊บเสร็จแล้วหนูลืม
อาๆๆ ไม่ใช่ปลายแหละ ไม่ใช่ปลาย ค่ะ อืม
วันนั้นที่หนูพูดมันเป็นอาการแบบนั้นหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าหนูจำไม่ได้
อืม
ค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วก็มารู้ตัวอีกทีตอนไหนอะคะว่า
ทุกคนส่งข้อความมา ว่า มันไหวแล้วนะ1 2 3 4หนูถามว่าแล้วไงอ่ะเพราะหนูเป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์แล้วใครส่ง
ครับ
YouTube ส่งทุกแพลตฟอร์มมาให้หนูดูหนูจะไม่กล้าเปิดอ่าน
อืมๆๆๆ ค่ะ
เห็นแค่หัวว่าอะไรโอ้โดนด่าอีกแล้ว <chuckles>
รายการ Thairath Talk ปลายฝากแชร์หรือว่าอะไรอย่างงี้ปลายก็ไม่ค่อยนะเพราะว่าปลายบอกว่า
หนูเงียบมากหนูกลัว <chuckles>
ไม่ออกจากบ้านไปเป็นอาทิตย์นะเวลารายการ Thairath Talk ออกทุกๆปีนะ
ใช่ค่ะก็คือแบบ
โอ้โฮปลาย
เดี๋ยวเขาก็จะแชร์กันเอง
พอกระแส นั้นเกิดความแม่นยำปลายก็ไปออกรายการเต็มไปหมดเลยนะปลาย
ค่ะ จริงๆนะช่วงพม่ากับกรุงเทพถามว่าหนูซีเรียสขนาดเบอร์แบบ
อืม
100% 0 ถึง 100อะหนูยังไม่เครียดเท่าจังหวัดกอไก่พอไอ้ตัวกอไก่ที่สั่นปุ๊บเนี่ยหนูเครียดละ
ใช่ อืม
เครียดมากมากกว่าเดิมอีก
ครับๆเวลาเขาปากแจ๋วๆใส่เราเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าไอ้เหตุการณ์ครั้งเนี้ย
ค่ะ
พอถูกต่อว่าต่อขานเพราะว่ามันแม่นยำหรือไม่อย่างไรนะเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จะเลิกดูไปเลย ไม่เตือนแล้วไม่เอาแล้วเรื่องนี้
ก็ไม่นะคะเพราะว่าทำไมรู้ไหมพี่เลว่าใช่เพราะหนูคิดว่าหนูจะเลิก
<laughs> ขออภัยที่หัวเราะ เออ อา
แต่วันที่หนูกลับมากรุงเทพปุ๊บพี่ที่เขาอยู่ตึกแถวนั้นนะคะ
อืม
เขาหนีมาทัน
อา
เขาโทรมาบอกปายพี่ขอบคุณนะพี่เตรียมตัวมาตั้งแต่ที่ปายเตือนพี่ครั้งนู้น
อ๋อ อา
แล้วคนทั้งชั้นพี่ปลอดภัยหมด
อา
หนูดีใจอะ
อืม
หนูร้องไห้หนูดีใจมากเลยเพราะว่าพี่เขาไม่บาดเจ็บพี่เขาหนีลงมาได้ของเขาไม่เสียหายแต่ชั้นอื่นๆที่เขาไม่ฟังเขามีความเสียหาย
ครับๆ
แล้วก็อีกหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาระวั
อืม
งนะช่วงนั้น
อืม
เขาก็เลยเก็บของที่สำคัญทองเทิงเพชรเขาออกมาได้
ไปเป็นที่เป็นทาง
ใช่
พอออกมาก็ฉวยเลยถ้าเกิดขึ้นก็ฉวยเลย
ใช่ ค่ะแล้วเขาก็ไม่เป็น panic แต่พวกที่เขาไม่ฟังตอนแรกเขาบอกว่าหนูกลายเป็น
อา ค่ะ
panic เพราะว่าหนูกลัว
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่พี่คุยกับหมอปลายหมอปลายจำได้ไหมครับเราขีดเส้นใต้2ครั้งว่าไอ้สิ่งที่เราเตือนเนี่ยถือว่าเป็นการวางแผนชีวิตในอนาคตข้างหน้าถ้าไม่เกิดเราจะดีใจมาก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นการเตือนเพื่อดักดวงในล่วงหน้า
ถูกต้องค่ะ
หมอปลายอยากจะสื่อสารอะไรกับ Influ น่ะที่วิพากษ์วิจารณ์เราแบบ
อืม
โอ้โฮสาดเสียเทเสียนะแต่เข้าใจพี่เข้าใจ
ค่ะ
ในมุมสื่อมวลชนนะครับ
ใช่
แล้วก็ ด่าแบบสาดเสียเทเสียปายอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
อืม คือหนูก็อยากจะบอกว่าจริงๆคนเราหากินน่ะมันก็คืออาชีพสุจริตของเขา
ครับ อืม
แต่เขาเลือกวิธีที่มันไม่สุจริตในการใช้อีกคนหนึ่งเป็นเครื่องมือในการที่คุณจะได้แสง
อืม ครับ
อันเนี้ยปายไม่ว่าเพราะว่าปายกระทบแค่คนเดียวความรู้สึกของปายคือปายแค่คนเดียว
อืม อืม อือๆๆๆ
แต่ปายอยากให้เขามองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเขาทำคอนเทนต์ที่มัน จะลงโลกใบนี้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
คุณจะดังมากกว่านี้ไหม
อืม
คุณจะได้อะไรดีๆมากกว่านี้หรือเปล่าลองคิดอีกมุมหนึ่งไหม
ครับ
แสงบางทีมันมีพระอาทิตย์อะยังต้องเปลี่ยนเป็นพระจันทร์เลย
อืม อืม
คุณอย่าคิดว่าคุณไปเอา เรื่องของคนนู้นคนนี้มาว่าแล้วคุณจะได้แสงตลอดเวลาวันหนึ่งถ้าสมมุติมันพลาดกรรมมันตามทันคุณดับแบบคุณไม่มีที่ยืนนะ
อือๆๆ อืม ถาม ตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าเราอะโกรธแน่เราเป็นปุถุชนธรรมดาคนธรรมดานะท่านยมโกรธไหม
อืม ไม่กล้าถามแล้วก็ ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นคือ
ครับ
เวลาหนูโดนด่า
อืม
หนูไม่เคยจุดธูปบอกท่านหนูไม่เคยจุดธูปว่าท่านยมหนูโดนคนนี้ด่านะหนูไม่เคยทำ
อาๆๆๆๆๆ
หนูก็เก็บหนูก็ปล่อยแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะแล้วก็คิดแค่ว่าถ้าหนูมีหน้าที่ ที่หนูจะต้องพูด
อืม
ก็บอกมาหนูก็พูดเพราะว่าหนูถึงจุดที่ว่าหนูต้องยอมรับในสิ่งที่หนูเกิดมาตรงนี้
ครับ อืมๆ อาคารสตงหน่อยปาย ภาพเห็นอาคารแบบ ถล่มขนาดนั้นไหมคะ
คือหนูเห็นภาพอาคารถล่ม
ในกรุงเทพอาพูดตรงๆอืม
แต่ ถ้าพูดตรงๆคือกรุงเทพ แต่ถ้าพูดแบบอ้อมๆคือ ไม่ จะไม่พูดว่ากรุงเทพจะเห็นว่าที่ฝั่งนู้น
ครับ อืม
ใช่เพราะว่ามันยาก
อืม
แล้วด้วยสิ่งที่เห็นก็คือ มันอ่อน
โอ้ย
คือเห็นเลยว่าโครงมันอ่อน
อืม
มันไม่ได้แบบว่าแข็ง แล้วเห็นแค่ตึกเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้แล้วมันตกแค่ตึกเดียวมีเหตุแค่ตึกเดียว
อืม อืม
เราอนุมานได้เลยว่ามันเกิดจากโครงสร้างหรือเปล่า
โอ้ย
ใช่ไหมคะ อันนี้เราคิดได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆ อืมๆๆๆเห็นมันถล่มมันทลายเหมือนอย่างที่ภาพข่าวใช่ไหม
คือมันพรึบแบบนี้
พอเกิดเหตุการณ์ถล่มเนี่ย อะไรที่ซุกอยู่ในพรมเนี่ยครับโผล่ขึ้นมาเต็มหมดนะครับคำถามคือท่านยมเห็นไหมครับว่าหลังจากตึกถล่มหลังจากคำทำนายนะครับเรื่องต่างๆคอร์รัปชันหรือไม่อย่างไรที่มันซุกอยู่ใต้พรมอะครับจะปรากฏหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็ท่านบอกมาตั้งนานแล้วอะค่ะ
นี่ตกใจ
ใช่
ท่านพูดว่า
ก็ท่านพูดว่าปีนี้มันคือปีงูพิษอยู่แล้ว
อื
สิ่งที่มันถูกซ่อนอยู่มันถูกเปิดเผย
ม ครับ
แล้วมันก็ถูกเหมือนแบบถูกคนเบื้องหลังเอามาพ่นพิษเพื่อให้บางอย่างมันถูกแฉถูกเปิดโปงออกมา
อืม ครับ
แต่เนี่ยที่เราคิดแปลกๆนะคะ
อา
กรุงเทพมีตึกสูงเยอะแยะไปหมดเลยอะทำไม ถึงกลายเป็นแค่ตึกนี้ตึกเดียว แปลกไหม
แปลก
ใช่
ท่านยมกระซิบไหมครับว่าหลังจากนี้คดีเนี้ยมันจะเงียบๆกันไปหรือว่าจะมีคนผิดแบบที่ ทุกๆคนหรือไม่อย่างไรนะหลายคนรู้สึกอะพี่เรียกแบบนั้นสบายตัวกว่าหลายคนรู้สึกว่าจะนำคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่อย่างไรครับ
ไม่ได้ค่ะมีแต่แพะ
นี่ตกใจนะเนี่ย
สิ่งแรกที่ท่านพูดกับหนูเมื่อนานมาแล้ว
อืม
ท่านบอกว่า ใครอนุมัติล่ะ รุ่นไหนล่ะ แค่นี้หนูก็ไม่กล้าพูดต่อแล้วไม่กล้าถามต่อแล้วก็กลัว ค่ะ
อืม บ้านเรา เกิดเหตุการณ์แต่ลืมไปว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเงินภาษีของประชาชนหรือไม่อย่างไรเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะพี่อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเสีย100%นะครับแต่เราอ่านแล้วก็มีอารมณ์ร่วมได้นะครับ
ค่ะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะคะหนูว่า
อืม ครับๆ
และยุคภาษีอานแบบนี้ที่ประชาชนเดือดร้อน
อืม อืม
โดน ดึงทุกอย่างออกไปจากการทำมาหากินทั้งหมดแล้วเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
หนูว่ามันก็ทำให้ ผู้ใหญ่ควรที่จะลงมา จัดการให้มันชัดเจนสักทีแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะตัดสินใจ
อืมอืม อืม
แก้ไขหรือไม่อย่างไร ถ้าเป็นภัยพิบัติ ปายเคยพูดไว้หลายที่ในเรื่องของเดือนกอไก่
อืม
เดือนกรกฎา
อืม
มิถุนากรกฎาประมาณนั้น
อืม
ไม่เกินสิงหา
ครับ
แต่ทีเนี้ยค่ะมันก็มีเหตุปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเนาะ
อือๆ อือๆ
ที่แดนประดิษฐ์ไปพูดมานานแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวเงียบ
อืม
มันไม่ปะทุขนาดที่ภาพมันเกิดณช่วงต้นปี
ค่ะ
เขาเบาลง
อืม
ทีนี้พอเขาเบาลงเนี่ยมันก็ต้องถามว่า มันคือเรื่องของการลดจำนวนการสูญเสียไปแล้วหรือเปล่า
หมายถึง
อันนี้พูดไปมันก็ไม่ดีนะคะแต่ว่าหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญให้คนได้ลองคิดดูในเรื่องของแบบหาคนดูใน
อืม อืม
สมมติว่าหนังฝรั่งเนาะเขาจะมีจำนวนอยู่ว่าเหตุเนี้ย
อืม
จะมีหมายเลขนี้
ค่ะ
ที่จะต้องเสียชีวิตประมาณนี้
อืม
แต่ถึงเวลาแล้วมันมีการเตือนคน move ออกย้ายออกเหลืออยู่แค่นี้ เสียเวลา ไม่ทำไม่ครบจำนวนหยุดไว้ก่อน
โอ๊ย
คนย้ายกลับ ประมาท ถึงเกิด อันนี้คล้ายกับคนที่ไม่ต่อประกันรถยนต์
โอ๊ ย
ใช่ไหมคะ
อืม อาเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ใกล้ๆกันเลยพอหมดประกันปุ๊บรถชน
ชนเลย
ใช่แต่ถ้าเรามีประกันเราไม่เคยชน
อืม
อันนี้มันเป็นเคส คล้ายๆกัน ไปยกตัวอย่าง
โอ๊ย
ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัจจัยหลักเพราะญี่ปุ่นเขาเตรียมอพยพเขาเตรียมระบบดีมาก
ค่ะ อืม อือๆๆ อืมๆ
ถ้าภูเขาไฟตรงนั้นไม่เกิด
อืม
ไอ้ที่จะมาปะทุอยู่ใต้น้ำอีก2ลูกที่ปายเคยพูด
อืม
อาจจะเบาลง
อืม
หรือแทบจะไม่เกิด
ค่ะ
แต่มาเกิดอีกที่หนึ่งเพราะตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มาเกิดที่ฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วว่าปะทุ3ลูกครบตามจำนวนแต่ไปอีกฝั่งหนึ่งของซีกโลกของเรา
อืม ค่ะ อา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ เขาเรียกว่าพื้นผิวพื้นตัวของแผ่นดินของประเทศเราอะค่ะ
อืมอือๆๆ
มันยังไม่เปราะบางขนาดนั้นที่จะเกิดภายในเดือนที่ปายบอกก็คือกรกฎาคมกับสิงหา
อืม ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
นี่ อืม นี่คือที่ญี่ปุ่นถูกไหมที่เราทำนายเอาไว้
ญี่ปุ่นด้วย
แล้วมันไม่เกิดเพราะว่าเขาอาจจะระมัดระวังระแวดระวังมีแผน
มากๆใช่ค่ะ
ป้องกันภัยก็เลยย้ายไปเกิดที่ประเทศฟิลิปปินส์เหรอ
แต่ไปเคยพูดอยู่แล้วตัว V อันนี้ไปไม่แน่ใจว่าพูดสื่อไทยหรือสื่อต่างประเทศ
อืม
พูดตัว V ตัว P
เพราะฉะนั้นไอ้การทายดวงเหล่าเนี้ยนะคะ
ค่ะ
มันไม่ตายตัวหรอก
มันไม่ตายหรอกค่ะดาวยังย้ายได้เลย
ถูกไหม ที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะสิ่งที่เราต้องระวังนะครับตามที่ท่านยมกระซิบเนี่ยเรื่อง ภูเขาไฟยังไงครับท่านเตือนว่ายังไงนะคะอีกทีหนึ่งกับรายการ Thairath Talk หน่อย
ท่านพูดคำว่า ภูเขาไฟที่เขาหลับอยู่อะค่ะเขาจะตื่น
อืม
ซึ่งมันอยู่ตรงแถบอีสาน
ใช่
ถามว่าตัวหนูอะรู้ไหมหนูก็ไม่ทราบว่าอีสานมีภูเขาไฟหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อันนี้โดยสัตย์จริงเลย
ค่ะ
แต่ท่านตีแมปให้ดูถึงประเทศ
อืมๆๆโอ๊ย
แล้วตีเป็นรูปขวานท่านมาร์กจุดนี้แล้วยิงมาถึงตรงนี้ ซึ่งกอไก่ที่หนูพูดตอนนั้นน่ะมันค่อนข้างระบุชัดเจนแถบนี้มันจะมีตรงไหนเป็นกอไก่อะ
อืม อา อา
มันก็มีอยู่ที่เดียวแล้วท่านก็บอกว่าคือโค้งตัว
อา
C
อืม
ซึ่งโค้งตัว C มันก็อยู่แถบเนี้ยพอยิงเล็งมุมปุ๊บเนี่ยมันก็คือแถบนี้ที่มันจะมีปัญหา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดถ้าสมมุติเราไปเจาะเพิ่มไปสร้างเพิ่มเตรียมจะสร้างรถไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันเร่งปฏิกิริยา
ปลายด้ามขวานก็จะเป็นเหมือนกอไก่นะประเทศทางกอไก่นะอยู่ติดริมน้ำอะ
ก็คือแถบนี้เลยใช่ค่ะริมน้ำที่เป็นขอบแคบๆอะค่ะ
ติด ครับ
กลุ่มนั้น
ให้ระวัง
ตรงนั้นอะระวัง
ซึ่งเกิดไปแล้วนี่
เกิดไปแล้วหลุมยุบก็มาแล้ว
หลุมอยู่
พอหลุมยุบมาแล้วข่าวเงียบ ซึ่งหลุมยุบค่อนข้างใหญ่อันนี้เราควรที่จะต้อง concern มากๆแต่เรากลับเงียบ
SMS มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ต้องถามนะไม่น่ามี
ไม่น่ามี
<chuckles> อืม
แต่ตรงเนี้ยมันเกิดแล้ว
อืม
สิ่งที่เราควรจะไประวังอีกทีนึงคือมุมนี้
อีสานอะ
อ่ะ
โอ้ย
สามตอนบน
อีสานตอนบน
ใช่ ซอเสือบอใบไม้
อืม
นอหนู
อืม
ขอบนี้เลย
อืมจะเกิดอะไรขึ้น
มันมีรอยเลื่อนที่มันแยกมันปริ มันเหมือนกับภูเขาปริหรือดินมันปริ
โอ๊ย
ซึ่งไม่ใช่ว่าจะมีลาวาปะทุออกมาปุ้งปังปุ้งปังนะคะแต่มันมีรอยปริที่
อืม
ถ้าคน รู้อะเรา
อืม
คนทั่วไปเราไม่ได้ศึกษาคนทั่วไปเห็นว่ามันปริขนาดนี้แล้วอะ
อืม
นักธรณีวิทยาควรจะเข้าเพื่อเช็คได้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรเร็วๆนั้น
ใช่ๆๆๆๆไอ้ภูเขาไฟที่มีอยู่อาจจะหลับใหลไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์ active หรือไม่อย่างไรนะ ในช่วง ในช่วงเวลาไหนนะคะ
ก็ช่วงประมาณแก๊ปประมาณสิงหากันยาประมาณนั้น
อีสาน สิงหากันยาหนักเลย
ใช่ ก็หนักไหมไม่หนักเพราะคนไม่เยอะ
ค่ะจะปะทุแถวโทษนะครับแถวสุบุรีรัมย์หรืออะไรเงี้ย
คือมันตื่น เขาตื่น
เออๆคำทำนาย
ไปไม่พูดคำว่าปะทุไปบอกว่า
ค่ะ
เขาตื่นภูเขาไฟที่หลับเขาจะตื่นซึ่งเขาตื่นเนี่ยมันก็คือจะมีสองแบบแบบแรกคือดินปริดินปะทุกับอีกแบบนึงคือหลุมยุบไปเลยซึ่งหมายมองว่าแถบอีสานตอนบนจะเป็นการที่
อืม อืม
มีหลุมยุบหรือมีการปรินิดๆหน่อยๆซึ่งเรารู้แล้วว่าข้างใต้เราผิดปกติ
ค่ะ
ค่ะมันจะเป็นเรื่องแบบนี้แต่คนไม่สนใจ
อา อืม
พอคนไม่สนใจปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดหลังจากนั้น
อืม
มันคือการที่บายเคยบอกว่าให้เอาไม้บรรทัด
อืมอาๆๆๆๆ
พาดผ่าน มันระนาบเดียวกันก็คือต้องระวังทั้งแผง
โอ๊ย
ใช่
ก็อีสานตอนบนถูกไหมครับแล้วก็เอาไม้บรรทัดวางลงมาก็จะเป็น อะตัวใกล้ๆ
แถบตัว C แถบนั้นนะคะ
อาใกล้ๆใกล้ๆทะเลอะ
ใช่
ใกล้ๆอ่าวอะนะเรียกกันง่ายๆ
มันก็ผ่านอ่าวมาแล้วก็วิ่งลงมาตรงขอบนั้นพอดี
อืม
ซึ่งตรงอ่าวตรงนั้นช่วงสงกรานต์ก็อยู่ดีๆฝนตกน้ำท่วมไปเรียบร้อย
อืม
แล้วก็เพิ่งที่บายพูดว่าเรื่อง ทางเหนือ
อืม
น้ำจะท่วมเร็วกว่ากำหนด
ครับ
ก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเพราะฉะนั้นตรงนี้บายคิดว่า
อืม
timing มันมีเวลาเลื่อน นิดๆหน่อยๆใช่แต่ขอให้ไม่เกิดขอให้ไม่เป็นอะไร
อือๆๆๆๆๆ อา เราจะทำยังไงอะสมมุติถ้าเราอยู่ในอย่างนั้นน่ะรายจะให้ย้ายรกรากเหรอหรือยังไงคะ
ไม่อะ คือจริงๆแนวที่มีภูเขาไฟอ่ะที่พี่เลพูดก่อน
โอ้แต่น่ากลัวจริงนะปายพี่เพิ่งรู้เหมือนกันไปทำข้อมูลมาเนี่ยนะคะ
ตรงนั้น คนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ตรงแนวเขาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ถูกปกปิดอย่างเช่นต้นไม้
ค่ะ อืม
ป่าภูเขา
อืม
ที่เราไม่สามารถขึ้นไปตั้งรกรากได้ถาวร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ไม่ค่อยได้ห่วงตรงนั้นเท่าไหร่
ครับๆ
แต่ถ้ามันเกิดมันจะสะเทือนมาถึงที่อื่นแต่ถามว่าจะต้องแบบว่าน่ากลัวขนาดที่จะต้องไปซื้อบ้านที่จังหวัดอื่นไหมหนูก็ยังพูดเสมอว่าหนูยึดมั่นในกรุงเทพ
อืม อืม
และหนูยึดมั่นในการอยู่ที่เดิม
ย้ำอีกทีไอ้คำทำนายเมื่อเป็นภิกษุณีเมื่อปี 2566 นะฮะก่อนที่เราจะคุยในอนาคตในพ.ศ. 2568 นะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยครับว่าคำทำนายณตอนนั้นเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ เชิญไปรับชมได้เลยครับ
มีแผ่นดินไหวมีการสั่นสะเทือนมีการแจ้งเตือนมีการรู้สึกได้ถึงความสั่น
ตึกเราก็ไม่ค่อยได้ดีไซน์มาเพื่อแผ่นดินไหวด้วยอันนี้ก็เป็นห่วงนะ
ค่ะ
มากกว่า 2-3 ชั้นนี่โอ้โหแบบเต็มไปหมดเลยนะ
ซ่อมเขื่อนกันเถอะอย่างแรกอะ
จะเคยเขื่อนแตกเหรอฮะ
<laughs> ก็มันร้าวเยอะอะค่ะมันร้าวเยอะด้วยอายุด้วยแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้ซ่อมบำรุงด้วย
หมอปลายณวันนี้วันที่เราคุยกันเนี่ยครับ 2568 กลางปีแล้วครับ ภาพนั้นยังมีสิทธิ์เกิดไหม
ไปเริ่มใหม่ดีกว่า
อืม
ไปไม่เห็นเรื่องของเขื่อนแตกแหละ แล้วก็ไม่เห็นเรื่องของน้ำทะลักเข้ากรุงเทพ
อืม
แต่เรื่องของน้ำที่มาจากบนฟ้ายังมีอยู่เหมือนเดิม
ฝนตกหนักอะไรเงี้ยเหรอพายุอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม มันหนักสักขนาดไหนครับภาพที่เห็นจากน้ำบนฟ้าเนี่ย
หนักขนาดไหน ก็ยังไม่เท่าปี54ค่ะ
ที่เป็นคลองวิภาวดีที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่เท่าขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติหรือมาจากการเมืองคะ
ธรรมชาติค่ะ เหตุเหมือนเดิมซ้ำซาก
ค่ะ
ไม่มีที่ระบาย
โอ้ยแต่เรามีผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยนะ คุณชัชชาตินะ
ใช่ค่ะแต่ท่านก็ยังเป็นมนุษย์อยู่
อืม อืม ค่ะ ถามงี้มีคำทำนายพอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมแล้วก็แผ่นดินไหวนะคะคำทำนายที่ปลายออกเอาไว้ว่าในช่วงเดือนเมษาที่จะเกิด ตึก 4-5 ชั้นนะพี่ติดตามอยู่ หลายรายการนะคะว่าจะมีการถล่มที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งวันที่ 28 มีนาค่ะ จะมีการถล่มแล้วก็น้ำจะเต็มไปหมดเลยแต่ก็ขออภัยไม่เกิด
ไม่ได้บอกว่าน้ำเต็มนะคะ
อืม
ปายบอกว่าตึกนั้นอะมันจะมี
ค่ะ อืม
เหตุ ไม่ได้ถล่มแต่แคร็ก
อืม
หรือมีเรื่องของปูนที่มันหลุดออกมาแล้วต้องมีคนออกมา
อืม
น้ำในช่วงสงกรานต์จะเป็นน้ำสีขุ่น
อืม ครับ
เพราะว่ามีพวกซากปูนซากอิฐที่มันลอยติดตามท่อ
อื
แต่ไม่ได้บอกว่าน้ำมันขึ้นมาแล้วปูนเนี่ยลอยเกลื่อนไปไม่ได้พูดคำนี้นะคะ
ม อา อาแต่ไม่ได้หมายความว่าถล่มคนตีความว่าเดือน
ใช่ ไม่หนูบอกว่าน้ำลดต่อผุด
อืม อา
จะมีที่จะต้องระวังอีกคือที่ตึกนั้นแต่ไม่ใช่ใช้คำว่าถล่ม
ครับ อา
นะหนูไม่ได้พูดคำว่าถล่มนะ
อางั้นก็อาจชัดเจนชี้แจง
อืม ได้ค่ะ
กับรายการ Thairath Talk
อืม
คำถามก็คือหลังจากนี้ไอ้ตึกที่แยกปรินะที่เราเห็นที่วิ่งออกมาตอนกลางวันทุกคนก็อกสั่นขวัญหายนะในโซนนั้นน่ะ
ค่ะอืม
จะมีสิทธิ์ถล่มไหม
ไม่เหมือนสตงค่ะ
อืม
อืม
ก็คือ
ไม่เหมือนแน่นอน
อืม
แต่ก็เสียวตลอดเวลา แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการทำขยับขยายสร้างมีการโยกย้ายอะไรบางอย่างอยู่ดี
เพราะก็กลัวเหมือนกัน
มันต้องซ่อมเยอะมาก
อะครึ่งปีหลังจากนี้มีอะไรที่จะต้องระวังไหมครับถ้าเป็นภัยพิบัติพี่ย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
อืมมีอะไรบ้างคะ
ยังมองเรื่องของน้ำท่วมอยู่ค่ะ
อืม
น้ำท่วมเนี่ยไม่จบแน่นอนยังไงก็ท่วม
ค่ะ อืม
แล้วท่วมซ้ำที่เดิมแต่ว่านอกกรุงเทพเราอะค่ะ
อืม
จากที่เคยท่วมประมาณ2เมตรเนาะ
อืม
ทีนี้3เมตรมันขึ้นไปแล้วน้ำจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
3 เมตรเลยเหรอ
ใช่ ถ้า3-4เมตรน้ำจะอยู่ที่ไหนมันยังไงมันก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดีและทีนี้น้ำทะเลหนุนสูงจะไปไหนอะ
ใช่ ใช่สิ
อันนี้คือสิ่งที่หนู กลัวณปัจจุบันนี้
อืม ในปี2568ใช่ไหมช่วงเดือนไหนคะที่ต้องระวัง
ช่วงปลายปีอะค่ะช่วงปลายปีก็จะเข้าเดือนณเวลานี้ถ้าอัปเดตเนาะดวงมันต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
ปลายปี อืม ค่ะ
อัปเดตคือกันยาตุลาพฤศจิกา
ให้ระวัง
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซากเดิมๆกรุงเทพด้วย
ใช่ค่ะ กรุงเทพด้วยแต่กรุงเทพไม่หนัก
อืมและระดับตึก3ชั้นนี่คือโซนไหนอะคะ
อยุธยา
โอ๊ย
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ราชบุรีที่ทางน้ำผ่านสุพรรณบุรี
ใช่ สุพรรณแถบนั้นเลยค่ะ
โอ้ให้ระวัง
อืมใช่
อะย้ำอีกทีแผ่นดินไหวในกรุงเทพนะครับจะมีไหม
มีค่ะ แต่ไม่หนักแล้ว ไม่หนักแล้วไม่เท่าที่ผ่านมา
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่มีตึกถล่มแผ่นดินวิปโยคใจกลาง มหานคร ของเมืองไทยนะครับแล้วก็มีตึกถล่มทลายไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะ แต่สั่นไหวเนี่ยโคมไฟตกอะไรอย่างเงี้ยมี
<sighs> คดีเนี้ยท่านยมว่ากันไว้แบบไหนครับว่าจะเห็นคุณทักษิณกลับไปติดคุกหรืออยู่ต่างประเทศหนีไปอยู่ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไม่โดนคดี
มันมีจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ยังไม่เกิดซึ่งจุดเปลี่ยนนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องคุกไม่คุกอะ อีกรอบนึงคือหนีทันหรือหนีไม่ทันแค่นั้นเอง
ปฏิวัติเหรอ รัฐบาลนี้จะครบ4 ปีไหมคะเห็นเขาหึ่มๆตามข่าวสารนะเขาบอกว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ปรับข้างในเนี่ยปรับอยู่แล้วแต่ปรับนายกเนี่ยคงไม่ค่ะ
นายกคนเดิมเหรอ
เปลี่ยนพรรค
ไม่ตกใจ
ก็ไม่เปลี่ยน มีคำนี้ค่ะ ถ้าไม่ครบ4ก็อยู่3กว่าแต่ก็อาจจะมีเหตุเหมือนท้องไม่ท้องใช้คำนี้
เราจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นใครคะ คนหลังจากคุณอุ๊งอิ๊ง
เป็นผู้ชายหนุ่มค่ะ เอ๊ะ
เป็นคุณ
ตัวใหญ่สูงใหญ่หนุ่ม
เป็นนักธุรกิจ
นักธุรกิจ
ไม่ใช่คนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแม้จะอยู่ในครอบครัวที่เล่นการเมือง
ยังมีอสังหาอยู่ มีธุรกิจโรงแรม บ้านอสังหา
ตกใจนะเนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ไม่เกิน40ปลายค่ะ